วันก่อนเจอแฟนคลับแล้วถึงกับร้องไห้เลยเกิดอะไรขึ้น
เห็นบอกว่าถึงขั้นร้องไห้ดีใจเจอแฟนคลับ
อ๋อ คือมันเป็น moment แบบ เขาตะโกนว่าคิดถึงแล้วเราก็คิดถึงเขาเหมือนไม่ได้เจอกันมาแบบ6 เดือนนะคะก็เลยมีความแบบลื้นๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบโอ้ยร้องไห้น้ำตาไหล
อืม เห็นบอกว่าน้ำตาซึมเลยทีเดียว
ซ้ายห่างใส่
มันเป็นแบบ เออเหมือนแบบความคิดถึงมันเป็นอย่างนี้เหรอมันไม่ทันตั้งตัวก็เลยแบบเออเออคิดถึงพวกเขาจัง
อืมรู้สึกไงบ้างที่แฟนคลับแบบว่ามารอเราเพื่ออยากเจอเราไม่ได้เจอนาน
เราก็อยากเจอเขาค่ะแล้วก็ตอนนั้นเหมือนเราแบบเจอกันได้แบบไม่นานเท่าไหร่แล้วหนูมีงานต่อแล้วก็มีพี่ๆก็มาบอกว่าเออมันต้องเข้าห้องแต่งตัวแล้วนะอะไรเงี้ยมันมีความแบบใจหายนิดๆเหมือนแบบเพิ่งเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้บอกอะไรแฟนคลับบ้างคะวันนั้น
เนาะหนูก็สารภาพไปเลยว่าคิดถึงคิดถึง
รู้สึกไงบ้างที่แบบเจอแล้วแบบ คือเราแบบ
มันก็เป็นความผูกพันนะเนาะพอแบบมีช่วงที่หนูงานเยอะมีอีเวนต์บ่อยก็จะได้เจอกันบ่อยแล้วพอหลังจากโควิดมันก็ยาวแบบยาวมากๆแล้วก็จะเห็นกันแค่ตามในอินสตาแกรมอะไรอย่างงี้แล้วพอมาเจอกันจริงๆมันแบบมันมีพลังงานความคิดถึงบางอย่างที่แบบเขาเจอเราเขาก็ดีใจเราเจอเขาเราก็คิดถึงอ่ะอย่างเงี้ย
วันนั้นเขาแสดงเซอร์ไพรส์อะไรเราไหมหรือว่าแสดง
จะมี
ไม่มีอะไรเลยค่ะแค่แบบมันเป็นแวว
ท่าทีอะไรเลย
ตะโกน
ตาของแบบ อยู่กับหนูมาเป็น10 ปีแล้วอะไรอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยมันมีแววตาของความคิดถึงอะไร
จะมีโปรเจกต์อะไรที่จะทำได้ใกล้กันอีกไหมคะกับแฟน
เดี๋ยวว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้นก็คงมีโอกาสได้เจอกันบ่อยขึ้นค่ะ
อืม วัน อย่างนะผอมเหรอ
ดูผอมลงอย่างเงี้ย
ทำไมผอม
อ่ะช่วงนี้ดูผอมลงไปเยอะเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นคะทำไมคะ
จากหมูกระทะไหม
รู้จักค่ะรู้จัก
<laughs> กินบ้างไหม
ก็เป็นช่วงนี้จะทำงานเยอะด้วยค่ะแล้วก็ต้องพยายามคุมเลือกทานเอาค่ะ
อืม
ลดไปกี่โลคะ
ประมาณ3
คือเราตั้งใจจะลดหรือยังไง
ก็อยากคุมน้ำหนักด้วยค่ะ
ทำไมถึงอยากที่จริงเราก็เป็นคนผอมอยู่แล้วทำไม
ตอนนี้เอวเท่าไหร่คะ
อุ้ยไม่ได้วัดเลยอะ
ถึงต้อง
เอว
ถึงขั้นต้องมาคุมน้ำหนักอีกเฟิร์น
เออ
มันก็มีแบบหลายๆงานบางงานก็อยากให้แบบผอมลงจะได้ถ่ายได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้นิดหน่อยค่ะแต่ไม่ได้แบบโอ๊ยแต่บี้ตะบันจะลดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราว่าตอนนี้โอเคยังครับหุ่นตอนนี้
อุ้ยไม่กล้าพูดเลยก็มันก็แล้วแต่งานค่ะ
ตอนนี้คือยังไงโอเคเราโอเคกับหุ่นตอนนี้ไหม
และ
ก็โอเคนะคะ
กับภาพที่คุณมองว่าเอ้ยผอมไปอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์น
ไม่ผอมไปหรอกค่ะเชื่อหนูเถอะ
คือจะลดอีกไหมคะหรือยังไง
ไม่ลดละค่ะคงแบบพอมันอยู่ได้เท่านี้แล้วก็เสร็จงานที่เราตั้งใจจะให้มันแบบลีนลงหน่อยแล้วก็ต่อไปก็ใช้ชีวิตปกติกินปกติ
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
อย่างวิธีลดของเรามันลดยังไงอ่ะ
ป๊อปอุ้ยพูดได้เหรอแบบ
ตอนนี้หนักเท่าไหร่คะ
จะได้ซื้อหวย
<laughs> ประมาณ อุ้ย46ค่ะ
เท่ากันเลยอ่ะ
ประมาณกันประมาณเดียวกันค่ะ
เท่ากันเลยอ่ะจริงๆหลายคนก็เลยแซวไงว่ารู้จักไหมครับบุฟเฟ่ต์หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยรู้จักไหมคะ
รู้จักชอบมากที่หม้อที่บ้านมีเป็นหม้อเลย
เออ
ได้กินไหมคะ
ได้กินค่ะได้กิน
แล้วกินคุ้มไหม
จริงๆวิธีลดน้ำหนักของเฟิร์นเป็นยังไงอ่ะ
เลือกทานค่ะตอนที่อยากลงจริงๆก็จะแบบไม่ทานของทอด
อืม
อืม
ออกกำลังกายไหมอ่ะ
เห็นบอกว่าจะมี เห็นบอกว่าลด
ออกบ้างค่ะออกบ้าง
เห็นว่าลดพร้อมถ่าย ชุดชั้นใน
เราก็รู้เยอะรู้จริงใช่ค่ะจะมีตัวใหม่ออกมา
อ๋อ ใช่ค่ะเลย
มอบใช่ค่ะ
เออเป็นไงคะจะได้โชว์เต็มที่
ก็ เสื้อในเขาสวยอยู่แล้วด้วยแหละ
เออ
อ่ะแล้วเวลามันลดมากๆอย่างอื่นมันไม่ลดตามไปด้วยเหรอ
ก็ลดค่ะแต่ว่าเสื้อในดีค่ะ
เออ
แต่ว่าวันนี้งาน vivo นะคะทุกคน
อ่า เอามาถึง moment เมื่อกี้เลยก็แล้วกันใกล้วันเกิดแล้วเนอะเออเป็นไงบ้างสำหรับปีนี้
ก็ทำงานค่ะพอดีวันเกิดหนูก็ทำงานอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้วางแผนเลยไว้เลยว่าเออเดี๋ยวจะไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะ ไม่ค่อยถ้าเกิดว่าสะดวกว่างอาจจะชวนที่บ้านไปทำบุญแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ก่อนหรือหลังอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสค่ะ
อืมปีเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
อุ้ย28แล้ว
ใส
เหงามาเหงามาปีนี้เหงามา
ไม่เหงาคือคืนเออกระเลิก หมายถึงกับเพื่อนๆอ่ะ
อันจริงถามอีกครั้ง
ไม่ถึงกับแฟนๆอ่ะเออกับหนุ่มๆมีบ้างมะ
ไม่มีเลยค่ะ
เออทำไม 28
ไม่แบบ
ไม่เป็นไร
แล้วยัง
เราอย่าย้ำ
อืม เผื่อมีใครสักคนช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเตรียมตัวไว้มั้งไหม
ก็ไม่เลยค่ะ
จริงๆไม่มีใครเข้ามาจีบเราเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยค่ะ
จริงเราเคยคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือยังไง
เราปิดไหมเราปิดหรือเราบล็อก
ไม่บอกเลยค่ะไม่ได้ปิดด้วยค่ะ
หรือคนคิดว่าเรามีแล้ว
เออใช่
ไม่น่านะคะพูดทุกรอบเลย
อ่ะประกาศไหมคะว่าเรา
มัน
ยังโสด
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ธรรมดา
อาย ไปกันใหญ่แล้วค่ะ
แต่วันเกิดปีนี้จะมีอะไรพิเศษไหมเฟิร์นจริงๆแล้วมันก็
อวยพรสิให้ได้มีแฟน
เออ
เอาแสดงว่าอยากมีอยากแสดงว่าอยากมีแฟนแล้ว
รออยู่ ไม่ก็เห็นเดี๋ยวไม่มีเรื่องถาม
เออ
จริงๆเราอยากมีแฟนนะ
จริงๆจริงๆอยากมีแฟนหรือยังคะ
เฉยๆค่ะไม่ได้อยาก
เออแต่เสียงน้ำเสียงเราด่าเหรอ
จำเสียงอยากเหรอ
แต่เมื่อกี้มันว่าอยากมีแฟน
ไม่ได้ซีเรียสค่ะไม่ได้ซีเรียส
ที่บ้านเร่งไหมคะ
ที่บ้านก็ไม่ได้เร่งค่ะพ่อกับแม่ไม่ได้ว่าอะไรอยากให้พักผ่อนมากกว่า
สเปคเป็นยังไงคะ
ไม่มีสเปคเลยค่ะ ถามกี่ทีก็ไม่มีจริงๆไม่มี
เขาได้หมดเลย
เออไม่มี
จริง
เข้ามาเหอะอย่างนี้หรอ
ไม่เปลี่ยนด้วย
เข้ามาเหอะ
ตอนนี้เข้ามาเหอะ
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสถ้าเกิดว่ามันใช่ก็
ซีเรียสเอาเรื่องงานดีกว่าเนอะ
อ่ะปีนี้จะมีอะไรบ้างคะ
นี่ใบเฟิร์นใบเฟิร์นไม่ใช่ต้นเฟิร์น
ปีนี้จะมีหนังปลายปีค่ะ
อ่า
หนังสนุกมากตลกมาก
เออ
ต้องดูนะคะ
หายไปนานยังนาน
หนังก็ตั้งแต่ Friend Zone กับนายอะค่ะ
อืม
ก็มีเรื่องนี้
อืมก็จะกลับมาเป็น comedy
comedy ตลกค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไม่เพิ่ม
ไอสดเดี๋ยวนะคะ
เมื่อกี้พี่ถ่ายกับ